ยูนี่สวัสดีค่ะ หลายๆคนนะคะที่ใช้เครื่องเกมคอนโซล PS4 นะคะ อาจจะเคยสงสัยกันว่า นอกจากที่เราเล่นกับจอย controller ผ่านเครื่อง PS4 แล้วเนี่ย เรายังจะสามารถเล่นผ่านคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ได้หรือเปล่า วันนี้นะคะยูนี่มี เจ็ด เกมที่สามารถรองรับเล่นผ่านคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ เจ็ด เกมที่ว่าจะมีอะไรกันบ้าง เราไปนับถอยหลังกันเลยค่ะ เกมที่ เจ็ด นะคะ DayZ เกมคลาสสิกผจญภัยเอาตัวรอด พัฒนาจากค่าย Bohemia Interactive วัตถุประสงค์เพียงหนึ่งเดียวนะคะของเกมเกมนี้เนี่ยก็คือการเอาตัวให้รอดนะจากโลกหายนะ Apocalyptic World อยู่ในเมืองที่มีโรคระบาดกำลังแพร่เชื้ออยู่ คนในเมืองเนี่ยกลายเป็นผู้ติดเชื้อ คุณนะคะในฐานะผู้รอดชีวิตเนี่ยจะทำยังไงนะให้อยู่รอดให้ได้นานที่สุดนะคะ ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม เรานะคะต้องหาน้ำประทังชีวิตอาหารแล้วก็ยาด้วยอาวุธค่ะ เป็นสิ่งจำเป็นนะที่จะต้องมี แล้วถ้าเกิดเราปล่อยให้ตัวเองหิวจนตายเนี่ยหรือว่ากินสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยเราก็อาจจะตายได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เกมนี้ตายแล้วตายเลยนะ ต้องไปเริ่มต้นใหม่ ปวดหัวกันเลยทีเดียวค่ะ เกมนี้นะคะเป็นรูปแบบมุมมองบุคคลที่ สาม นะ เป็น Multiplayer Game ซึ่งสามารถเล่นกันได้หลายคนนะ และในยามค่ำคืนในป่ารกชักมองไม่เห็นแสงไฟ ให้เตรียมโหลดกระสุนกันให้พร้อมนะคะ เพราะว่ามีบางอย่างกำลังจ้องมองคุณอยู่ ระวังตัวกันให้ดีค่ะ นอกจากจะต้องเอาตัวรอดแล้วนะคะ คุณยังสามารถสร้างทีมกับเพื่อนๆ เพื่อเรียนรู้นะคะ การสร้างที่กำบัง สร้างอาคารบ้านเรือน การซ่อมรถ แน่นอนว่าเราจะต้องสร้างชุมชนของเรานะคะ ให้แข็งแกร่ง เพื่อเป็นฐานป้องกันอันตรายจากโจรผู้ร้ายผู้บุกรุก แล้วก็ผู้ไม่ประสงค์ดี แม้ว่ากราฟิกของเกมเกมนี้นะคะ อาจจะไม่ได้แจ่มมากนัก แต่ว่าก็สามารถให้ประสบการณ์การเล่นที่ดีนะ ถ้าใครชอบซีรีส์สุดฮิตอย่าง The Walking Dead เนี่ยคุณก็อาจจะชอบเกมนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าใครชอบเล่นโดยการใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ย เล่นบน พี ซี ก็ได้นะ ก็เป็นอีก option หนึ่งให้เลือกเล่นกันค่ะ เกมที่ หก ค่ะ ดี ซี Universe Online แฟนๆ ดี ซี นะ ต้องไม่พลาดเกมนี้ เพราะเป็นเกม Free to Play นะคะ เกม Combat นะคะของจักรวาล ดี ซี ที่เราสามารถเล่นกันได้หลายๆ คนในรูปแบบออนไลน์ ใครถนัดใช้จอย controller หรือคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ ก็สามารถเลือกเล่นกันได้ เลือก character ที่ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็น Supergirl Comic Boy Cyborg Starfire Raven Lightning Lad และอื่นๆ อีกมากมาย เล่นสนุกไปกับการเอาชนะคู่ต่อสู้เพื่ออัพเวลของตัวเอง ใน episode ล่าสุดนะคะ episode ที่ สามสิบเก้า ที่ชื่อว่า Long Live the Legend มีถึง สิบ เรื่องนะคะ ให้เราได้ไต่อันดับกัน เนื้อเรื่องเกี่ยวกับโลกใหม่ในศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด หรืออีกร้อยปีข้างหน้า มีหลากหลาย mission ให้ได้สนุกกันนะคะ ดี ซี Universe Online เนี่ยสามารถเล่นได้บนหลายแพลตฟอร์มนะ ไม่ว่าจะเป็น PS3 PS4 Switch Xbox One แล้วก็ Windows ด้วย เกมที่ ห้า แล้วค่ะ คุ้นๆกันไหมคะ Fortnite นั่นเองค่ะ เกิดอะไรขึ้นที่ใจกลางแผนที่ของ Fortnite ที่เพิ่งจะปล่อยให้เล่นกันในซีซั่น ห้า The Zero Point เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีสี่เรื่องที่ให้ได้ตื่นเต้นกันในซีซั่น ห้า นี้ หนึ่ง นะคะ นอกจาก character หน้าใหม่จากทั่วทุกสารทิศให้เราได้เริ่มสะสมกันแล้ว แผนที่ก็เป็นแผนที่ใหม่ด้วยนะ ทั้งสนามต่อสู้โบราณชวนให้นึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Gladiator สร้างอาคารที่โดนพายุทรายถล่ม แล้วก็มีผลึกแก้วที่ตกลงมาจากการระเบิดของ Zero Point จงระวังพื้นทรายให้ดี และเราก็ไม่ควรยืนอยู่เฉยๆ เพราะอาจจะถูกทรายดูดได้นะคะ นี่ไม่ใช่ spoil นะคะ แต่เล่นไปแล้วก็จะรู้เองค่ะสองนะ มีอีกหนึ่งหน้าที่เพิ่มเข้ามาทำให้การเล่นนั้นมันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ก็คือการช่วยเหลือเหล่า character ที่อยู่บนเกาะใน Fortnite นั่นเองค่ะ เราจะเจอบอทเหล่านี้ตามพื้นที่ต่างๆใน map นะคะ รับทำ quest แล้วก็รับ bounty รางวัลไป หรือจะเปลี่ยนบอทเนี่ยให้กลายเป็นพวกเดียวกับเราก็ได้ สร้างกองทัพหุ่นยนต์เพื่อให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ นี่ก็เป็นวิธีการเล่นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเป็นแชมป์ในเกมเกมนี้ สาม มีทรัพยากรใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ จากซีซั่นที่แล้วก็คือทองแท่งวิบวับนั่นเองค่ะ ใช้ทองแท่งนะคะเพื่ออัปเกรดปืนแล้วก็ service ต่างๆในเกม สี่ นะคะ สิ่งที่สำคัญในเกมเกมนี้ที่พลาดไม่ได้ ก็คือปืนใหม่ที่แรงกว่าเดิม มันรู้สึกจริงๆค่ะว่าปืนเนี่ยยิงไปแต่ละครั้งเนี่ยสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น shotgun sniper rifle หรือปืนแบบ Nighthawk ความแรงของปืนเนี่ยค่ะทำให้เราตายแบบง่ายๆเลยนะ ถือได้ว่า Fortnite ในภาคนี้นะคะ เป็นเกมที่รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีความสนุกมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันค่ะ จะกดคีย์บอร์ดกันรัวๆ หรือจับจอย controller เพื่อให้ได้ feel การเล่นที่สมจริงสมจังแบบมีระบบสั่น ยังมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆนะคะ ที่จะ add เพิ่มเข้ามาในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง รอช้าไม่ได้แล้วค่ะ ไปโหลดกันมาเล่นเลย มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะ เกมที่ สี่ Final Fantasy สิบสี่ นะคะ มาในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมสวมบทบาทออนไลน์เล่นกันได้ทีละครั้งหลายๆคนเลยนะ จากค่าย Square Enix ณ ตอนนี้นะคะก็ดำเนินมาถึงภาคที่ สิบสี่ ค่ะ ในภาคนี้นะคะเป็นภาคที่ สิบสี่ เราจะได้สวมบทบาทเป็นนักผจญภัยเดินตามทางเพื่อค้นหาความท้าทายไปในอาณาจักรเอเอเชียที่มีเมืองหลักๆนะคะ ให้เราได้เข้าไปเล่นอยู่ สาม เมืองด้วยกัน ให้เราได้เข้าไปท่องเที่ยวนะคะ สนุกสนานไปกับการเก็บค่าประสบการณ์เพื่อ up level ของตัวเอง เราสามารถเลือกหมวดอาชีพต่างๆ ให้ได้เล่นกันถึง สี่ หมวดด้วยกัน แล้วก็ในขณะที่เราเล่นนะคะ เราสามารถสลับปรับเปลี่ยนโหมดได้ตลอดเวลา ถ้าเราอยากจะเล่นแบบใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดก็ทำได้เช่นกันค่ะ จริงแล้วการเล่นด้วยเมาส์กับคีย์บอร์ดสำหรับเกม Final Fantasy เนี่ยก็มีข้อดีนะ ในกรณีที่เราไม่มีไมโครโฟนเพื่อใช้ไว้คุยกับเพื่อน เราสามารถใช้ปุ่มบนคีย์บอร์ดนะคะ เพื่อสื่อสารกับเพื่อนๆได้ นี่ก็เป็นข้อดีอีกข้อดีหนึ่งค่ะ ถ้าเราเลือกที่จะเล่นแบบเมาส์กับคีย์บอร์ด เกมที่ สาม นะคะ The Sims สี่ โดยปกติเรามักจะเล่นเกม Sim เนี่ยจากเครื่อง พี ซี แล้วก็ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดในการควบคุม แต่สำหรับใครที่เล่นเกม The Sims นะคะ บนเครื่องคอนโซลแล้วก็ไม่ถนัดกับการใช้จอย controller ตอนนี้นะคะเกม The Sims สี่ ที่เล่นบนเครื่อง PS4 เนี่ยสามารถรองรับการใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดได้แล้วนะ เพียงง่ายๆค่ะ แค่เสียบปลั๊กเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยเข้ากับเครื่อง PS4 เครื่องนะคะก็จะ Connect ให้โดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นนะคะเราก็โหลดเกม The Sims สี่ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถกลับไปเล่นในรูปแบบเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดได้เหมือนเดิม และถ้าต้องการปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ ก็เข้าไปที่ Setting ต่อด้วย Device แล้วก็เลือกคีย์บอร์ดเมาส์ตามสไตล์ที่ชอบได้เลยค่ะ การควบคุมการใช้ปุ่ม shortcut รวมถึงการเข้าเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเล่นบนเครื่อง พี ซี เครื่อง Mac หรือว่าเครื่องคอนโซล PS4 ก็ยังคงเหมือนเดิมไม่แตกต่างกันค่ะ เบื่อเกมแข่งขันต่อสู้แย่งชิง มาลองเล่นเกมจำลองชีวิตแบบ The Sims สี่ ก็ไม่เลวเหมือนกันนะคะ มาถึง สอง เกมสุดท้ายกันแล้วค่ะ เป็นหนึ่งในเกมยอดนิยมนะคะสำหรับแนว shooter game Call of Duty Modern Warfare นั่นเองค่ะ เล่นกันในรูปแบบมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง เสน่ห์ของเกมนี้นะคะ อยู่ที่ตัวปืน เพราะว่าจะให้ความรู้สึกดีมากๆเลยเวลาเรายิง รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เราสามารถ customize หรือว่าปรับแต่งได้ นอกจากจะมีการเล่นในรูปแบบ Single Player Mode หรือว่าโหมดผู้เล่นคนเดียวที่มีเรื่องราวแล้วก็mission ที่เข้มข้นท้าทายนะคะ เป็นประสบการณ์ที่สวยงามแล้วก็แอบมีความดราม่าด้วยนะ ยังมีอีกโหมดหนึ่งค่ะ โหมด Multiplayer หรือโหมดผู้เล่นหลายคนที่ทำให้เราสามารถสนุกกับเพื่อนๆได้ โหมดนี้ก็มีความสนุกสนานไม่แพ้กัน แม้ว่าตอนแรกที่เล่นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกันสักเล็กน้อยเพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับแผนที่ใหม่ แล้วก็รูปแบบการเล่นใหม่ แต่ว่าเมื่อเราปรับตัวได้แล้วนะคะ ความมันก็จะบังเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เอาเป็นว่าจะหยุดสนุกได้ก็เมื่อหยุดเล่นเท่านั้นแหละค่ะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ อาจจะมองว่าเกมนี้เนี่ยเล่นได้ง่ายๆนะ เมื่อใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ด แต่เมื่อลงสนามก็ไม่แน่นะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างคนที่ใช้จอย controller แล้วก็คีย์บอร์ดกับเมาส์ เกมสุดท้ายเกมที่ หนึ่ง ค่ะ Call of Duty Black Ops Cold War เป็นเกมเวอร์ชั่นล่าสุดของ Call of Duty มีการยืนยันแล้วนะคะว่าเกม Black Ops Cold War เนี่ยรองรับทั้ง cross platform คือสามารถเล่นได้นะคะจากเครื่องเล่นเกมหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือว่า PS4 แล้วก็สามารถรองรับ cross generation นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเก่าหรือเครื่องใหม่เนี่ยก็สามารถเล่นร่วมกันได้ การรองรับ cross platform แล้วก็ cross generation เนี่ยมีข้อดีมากมายเลยนะคะ เวลาเราเล่นกับเพื่อนๆเป็นแบบ multiplayer mode เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอีกต่อไปนะคะ เครื่องเกมที่รองรับ Black Ops Cold War มีทั้ง พี ซี PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X ซึ่งก็หมายความว่าเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยสามารถเล่นกับเครื่องคอนโซลได้ และถ้าเกิดใครชอบเล่น Zombie Mode นะคะ ใน Black Ops Cold War ก็มีให้เล่นด้วยเช่นกันค่ะ เราสามารถนะคะชวนเพื่อนมาเล่นแบบ cross platform ได้เช่นเดียวกัน และถ้าใครยังไม่พร้อมนะคะที่จะซื้อเครื่องเกมคอนโซล หรือยังไม่พร้อมที่จะอัปเกรด PS4 ไปเป็น PS5 เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังคงเล่น Call of Duty ในเวอร์ชั่นล่าสุด Black Ops Cold War เนี่ยได้เช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็น เจ็ด เกมที่ใครถนัดใช้เมาส์และก็คีย์บอร์ดนะคะ สามารถใช้เล่นบนเครื่องคอนโซลอย่าง PS4 ได้แทน Joy Controller เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ยุ่นนี่ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ